อ่า ฮัลโหล ฮัลโหล test สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Frankens B Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Ragnarok นะฮะ คุณชายอภิชาติครับผม อ่า เป็นไง ดูดีขึ้นไหม มีหมวก <laughs> จากคราวที่แล้ว จากวิดีโอที่แล้วนะครับ ที่เราเปลี่ยนอาชีพไปแล้วมีแค่เสื้อกากๆหนึ่งตัวกับมีดทื่อๆหนึ่งเล่มนะฮะ วันนี้ครับ นี่ อ่า เป็นไง ของเราเยอะขึ้นนะครับ มีหมวกเพิ่มเข้ามา มีขวานนะฮะ two hand axe hood ครับ ผ้าคลุม แล้วก็ชูรองเท้า นี่ก็เสื้อครับ mantle อ่า หล่อเลยดูดีขึ้นนะครับ พร้อมตังอีก สามหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ วันนี้เราก็จะไปเวลกันชิวๆครับ เก็บเลเวลกันตามสไตล์อภิชาตินะครับ เวลไปเรื่อย ฟาร์มของไปขายครับ แต่ก่อนไปเราต้อง อ่า อ่า หา buff ก่อนนะฮะ จะได้ไม่เสียเที่ยวเกินนะครับ มีคนใจดีแถวนี้ไหมอ่ะ โอ้ยน้องกับพี่เยอะแยะ เอ บี ดี ครับ พี่ เอ บี ที ดี ไม่มีคนใจดีเลยเหรอ มีเขาไม่อยู่จอ เอ้ย เอาไปขาย ไม่เอาไม่เอา เราจะเน้นของฟรีครับ ชัวร์ไหม ไม่มี ไม่เป็นไร เวลสดก็ได้ โอ้ หมดเชื่อครับ เฮ้ย ลืม ลืม ลืมซื้อเร่ง มาซื้อเร่งก่อน ที่ผ่านมาก็ผมเวลอยู่ตรงหมาป่านะครับ ข้างล่าง แล้วทีนี้มีคนบอกว่าเปิดมันขึ้นช้าแล้ว ทำไมไม่ลองไปหวดโหดดู โอ้ หวดโหดเลยเหรอ โหดในที่นี้ก็หมายถึงมอนนะครับ อยู่ข้างล่างแบบมอล็อกครับ เดี๋ยวเราจะไปเวลกัน แล้วก็ที่เนี่ยเขาว่าหาเงินดีด้วยนะ คือหนังมันอะราคาสูงนะครับ สามารถขายทำตังค์ได้ดีเลยแหละ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอภิชาติเนี่ย หมดตังค์ไปกับขวานหลายเลยฮะ เอ้ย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  ลองดูที่เผื่อพีตรงนี้เขาจะใจดี เอ บี ที อ๋อ อ๋อ เจอคนใจดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ขอบคุณครับ ไปแล้วฮะ ต้ม อ่า โอเค แล้วก็มาถึง เอ้ย การ์ดตก เราก็มาถึงแมปโหดกันแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะได้เวลกันให้หนำใจเลย เฮ้ย ถึงแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว หวดดิ หวด เออ หวดเลย นี่เนี่ย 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 ตายยากเว้ย เฮ้ย หนังหมู drop แล้วครับ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ เรียกหนังหมู มันจะเป็นหนังให้เจ้าโหดนี่ก็ได้ มีพีชหล่ออยู่ไม่ตาย ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าชุดผมมันบางก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรครับ ยังมียาปั๊มให้ปั๊มได้อยู่ครับ โอ้ยตีแรง เอ้า เวน เดสมอลเล่ โหแล้วลืม save ด้วย ยาวเลย ไม่เป็นไรครับ warp ฟรียังมี ไปใหม่ได้ครับ เราเฟี้ยวอยู่แล้วฮะ ลุย เดี๋ยว โอ้ จะ save ก็นะ คาฟ้า คาฟ้าอยู่ไหนวะ โอ้ย ตาย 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 จะเยอะอะไรกันขนาดนี้ มาไปขายดิหรือมั้งไง สมัย คาฟ้าอยู่แถวๆนี้ นี่เจอแล้ว save เลยครับ ด้วยความเร็ว ลุย เดี๋ยวเลือดก็หมด เอาใหม่ใหม่ เมื่อกี้มีพีชใจดีอยู่หน้าเมืองนะ เราต้องลองอีกรอบหนึ่งครับ ว่าเขาจะใจดีไหม ขอให้ยังอยู่นะ อ่า หายไปแล้ว เวรกรรม ไม่เป็นไรครับ ปั๊มเอาก็ได้ครับ วิ่งต่อเลยครับ อ่ะ ใบเลสครับ เก็บ อเนตอนาถ เอามาปั๊มก่อน เงินมีน้อยครับ เป็นพ่อค้าที่ค่อนข้างจนนะ คุณชายพิชาติ ไม่น่าเป็นคุณชายเลยนะเนี่ย สงสัยต้องเปลี่ยนชื่อนะ เป็นยาจก อภิชาติ อภิชาติยาจก อะไรประมาณนี้ฮะ ถึงจะเข้ากว่า โคตรจนเลย โอ้ หมวกสวย สวย สวยสู้เราไม่ได้หรอก โอเค มาถึงแล้วครับ กดอีกรอบนึง มา เออ เออ โอ้ โอ้ อะโค อะโค สี่สี่ หาตี้ ตี้ครับ ชวน ชวน เรามีจะได้มีคนคอยฮิว สงสัยไม่อยู่ ไม่เป็นไรครับ อุ้ย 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 หนังหมู แงะ แงะ ไม่แย่ง ไม่แย่งใคร ฮุกก้าที่แข่งก็ราคาดี มีขวด drop ด้วย ดีดีดี หาตังค์ดีใช้ได้นะครับ แต่ผมก็ต้องซื้อชุดเกราะใส่ซะละมั้งดูถ้าใส่ mantle มาจะไม่ค่อย work แต่ทนไม่ได้ เก็บอะไรมาวะเนี่ย ไม่เป็นไร ขายได้ครับตังค์ทั้งนั้นนะ อืม หวด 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 เข้าไป โอ้ย ตายยากเว้ย อ่า ในหนังหมูมาก็โอเคครับ สงสัยผมต้องลงเอทีเยอะๆหน่อยแหละ เพราะว่าหลบไม่ค่อยโดน หมดเลย อี พี เยอะใช้ได้นะครับเนี่ย ยี่สิบเปอร์แล้วอะ เฮ้ย พ่อค้าเขาว่าเปลี่ยนแค่จ็อบสี่สิบกว่าๆก็น่าโอเคแล้วเนาะ แต่ว่าผมจะเล่นสักจ็อบห้าสิบเลย <laughs> มีจ็อบสามสิบไม่ถึงเลยจะเอาจ็อบห้าสิบนะฮะ เรื่อยๆครับ ไม่ฟรีครับ อ่า วันสบายๆ ยามเย็นแบบนี้เกือบตาย เวน เฮ้ย เวลที่มันหวาดเสียวจริง อ่า อุ้ยอุ้ยพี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  อ่า ลองดูครับ เขาจะจะจะใจดีไหม อ๋อ สุดยอดครับ เจอแต่คนใจดีนะเซิร์ฟเนี้ย ใจครับ หวด อ้าว ดูมีน้ำใจมากครับ มาช่วยกันหวดด้วย ดีครับดี ไปช่วยหวดคืนอยู่นะ เราต้องมีรู้จักตอบแทนบุญคุณคนอื่นก็บ้างนะฮะ โอ้ หวดเลย รับทุกอย่างขอบคุณครับ รับทุกอย่างเห็นรับอยู่แค่สองสามอย่างไม่เหรอ เอ้ย อ้าว สองอย่างของเรานี่หว่า อ๋อ รับทุกอย่าง แต่ไม่รับขวด อยากมีโคเดินตามมั่งอะ เดินตามฮิวอะไรประมาณเนี้ย รู้สึกว่าตัวเองว้าเหว่เหลือเกิน ปวดไปเสียวไป จะตายวันตายพรุ่ง ตัว ผมว่าผมก็ต้องเบาเสียงแล้วล่ะ มันช่างดังเหลือเกิน เสียงเกมนะฮะ โอเค ค่อยชั่วขึ้น ดีขึ้นฮะ โอ้โห เลือดเลือด ก็จริงๆใน channel เราก็ยังมีวิดีโอหลายวิดีโอนะฮะ ผมก็เล่นอยู่หลายเกมเลยทีเดียว แต่ว่าไม่ได้อัดลงสักเกม มีที่เล่นบ่อยๆก็จะเป็น อาร์ โอ วี สุดท้ายอภิชาตินี่ก็มีเล่นบ้างครับ ก็ไม่ถึงกับบ่อยมาก แต่ก็บ่อย ยังไงวะ ก็เล่นเรื่อยๆครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร แล้วก็มี Blade and Soul นี่เล่นชิวๆเลย เล่นตามในเรื่อง เพราะว่าในเรื่องสนุกนะฮะ แล้วก็เกมอะไรวะ อ่า Seven Knights Seven Knights จริงๆมัน ผมเล่นแบบไม่ได้เล่นบ่อยมากอะเล่นแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปเรื่อย ก็มี cast ได้ดูเฮฮาขำๆชิวๆ อ่าจริงๆเล่น แอล โอ แอล กับ Clash of Clans ด้วยนะ Clash of Clans นี่เพิ่งเล่นเมื่อวานนี้เอง เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ดู channel ของท่านอื่นๆที่เขา cast ที่เขาแนะนำไว้ น่าสนใจดี สนุกดี โอ้ยเฮ้ยแย่งกันเก็บเลย โอ้ย แม่งโดน steal ปล่อยมัน ถือว่าทำบุญทำทานครับ เราต้องใจบุญสุนทานฮะ รำคาญเสียงกีตาร์มากเลย โหดนี่ก็ตีแรงไม่เกรงใจเลือดเลย เออ เอาหนังหมูคืนมา เออ รำคาญรำคาญ รำคาญมาก เออ ใช้หมวก ด้วยความรำคาญครับ แฮ่ ไม่เก็บของ โดนแย่งเลย เออ หมดคืนไม่เป็นไร อืม เฮ้โห ถ้า ขอเขาฮิวทิ้งได้ไหม เพราะว่ามันเลือดขี้เกียจกดอะ สงสัยจะไม่อยู่จอเด็กน้อย อ๋อ โอเค เราจะไม่เข้าใจที่เราเวียน โฮดเจอแล้ว เออ หวด หวดเข้าไป โอ้ยผมเท่อะ ขอลองดูรอก่อน อ่า แฮ่แฮ่แย่งเชียร์ รีบเข้ามาแย่งเชียร์ ไม่ได้ไอ้น้อง นี่ นี่มึงรอใกล้ๆอย่างนี้เลย สองตัวอีกต่างหาก อืม เวรกรรม แลจะไม่รอดงานนี้ นั่น เอ้ย ยังทัน ความไวกว่าครับ สนุกสนานด้วยตัวเองครับ เล่นคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ถ้าใครแบบว่าเล่นอยู่เซิร์ฟ Valkyrie ก็ add เพื่อนกันมาได้นะครับ คุณชายพิชาติเจอก็ทักทายกันได้ ไปเรื่อยด้วยกันได้ครับ อ้าว กด ผมกดอะไรไปวะ อ๋อ ฮิวทีครับ เนี่ย ไม่อยู่ต่อ ไม่เป็นไร อาจจะมีธุระอย่างอื่นได้ ต้องมองโลกในแง่ดีนะครับ อย่าไปโมโหร้ายใส่ใคร งอ หนังหมูเยอะอยู่จริงๆ เอก้า คาน คาน เฮ้ย โอ้กินลิฟต์เยี่ยมเลย โอ้ ขวดดรอปแจ๋วเลย จริงๆขวดเนี่ยไม่ต้องไปโยนร้านพ่อค้าก็ได้นะครับ เอาไปตั้งร้านขายในเมืองก็ราคาดีนะครับ เพราะตอนแรกๆที่เห็นเนี่ย คือแบบ โห รับอยู่ร้อยกว่าขายสี่ร้อย สามร้อยกว่าสี่ร้อย ขายโคตรแพงเลย ถ้าเราลองส่งสัญญาณ ก็เอากดผิด โอ้ เขาจะหิวไหม เนี่ย สายบู๊อ่ะ อ๋อ sorry เอ้ย sorry ใกล้ๆ sorry เข้าใจครับ น่าจะเล่นเป็นมองนะครับ มองอัพอยู่ปะ ไม่อัพเนาะ โอ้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  แหม่ ขอบคุณครับ นี่ มีแค่นี้อ่ะ ใจดีเหลือเกินนะ คนเซิร์ฟเนี่ย ดีครับ อ้าวไม่ตีเหรอ ไม่ตีก็ตีนะ มีแค่นี้ก็ดี เขายังอุตส่าห์ให้นะฮะ โอ้ ไออันไออนาคอนด้ามันบาปจริงๆ โอ้ย นี่หนังขนหนังหมูมาจากไหนวะเนี่ย เสร็จโจร หมูก็ตาย ตายแล้ว ชอนชอนก็ตีครับ เอาให้หมด ดีนะครับ สังคมเกมเนี่ย ผมชอบนะ เจอแล้วก็บัฟให้กันอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราขอเราขอความช่วยเหลือก็ช่วยเหลือกันนะครับ ไม่ต้องแบบ เดินผ่านไม่รู้จักกันเหมือนบอทเลย เฮ้ย อ๋อ สัตว์ตกใจหมด ตรงนี้ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว ชักจะแย่แล้ว เออเชิญชีวิต เดี๋ยวผมต้องไปดูราคาชุดเกราะหน่อยนะดูดูท่าแล้ว ชุดนี้ไม่น่าจะเอาไหวฮะ นี่ต้องโหดกว่านี้ เดี๋ยวพี่ชาติต้องเก่งกว่านี้นายเข้าใจไหม ถ้านายปกเปียกนี้นายตายแน่นอน เฮ้ย ต่อหน้าต่อตาเอาหนังหมูขึ้นมา โอ้ดีดีดีไปเก็บของข้างๆมาด้วยดี ถือว่าทำถูกต้อง นี่แน่ อ้าว โอ้โห หวดไม่เกรงใจเลือดเลยโหดเอ้ย สักตัวนะ ส่งกลับเมือง โอ้ย สะดุ้งสะดุ้ง เอ้ย ยังรอด ยังรอด ถ้ารอดก็ตีมูก้าแล้วกัน อือ โอเค ผมวาร์ปกลับเมืองก่อน อ่า โอ้ มาโผล่ไหนวะเนี่ย หืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่วาร์ปเข้ามอ มันต้องไปทางนี้ นะ โอ้ยยืนขายวาร์ปกันเพียบเลย ถ้าเล่นอาชีพหาตังค์นี่ผมน่าไปเล่นอาชีพแบบ พีทเนาะ ยืนขายวาร์ปสวยๆหล่อๆไป ไม่มาเวลให้ปวด นิ้วปวดมือขนาดนี้ ไม่ต้องมาแบบฟาร์มเงินอย่างนี้ แต่จริงๆสายพ่อค้าจริงๆเขาแบบก็มีวิธีเล่นมากกว่านี้ basic basic หาเงิน basic เลยก็ เอาเลสซื้อเลสไปปล่อยฮะ ยิ่งแบบมีเนี่ย มีสี่สิบสี่สิบเนี่ย โอ้โห สบายเลย แต่ผมเล่นแบบ เล่นไม่เหมือนชาวบ้านเขาไง คือแบบ อู้ราคาดีเนี่ยสามพันหก ยังไม่ยังไม่จบ <laughs> คือเล่นแบบยังไงอะ เล่นแบบหาของเอง ขายเองอะไรอย่างเงี้ย สนุกสนุก ไม่อยากแบบออนทิ้งไว้นั่งหาอย่างเดียวครับ คุ้มแล้วซื้อเลสก็เท่าไหร่เอง หนึ่งร้อยขวด สามพันแปด โอ้กำไรเนาะๆครับ ได้เปิดได้ตังค์ด้วย ดีดีครับ ชอบครับ เดี๋ยวนะ ผมว่าไปเดินดูพวกชุดเกราะก่อนครับ ถ้าชุดเกราะต้องพันตรงนี้นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงไปที่นี่ แต่เป็นเมืองนักดาบใช่นะ น่าจะมีชุดเกราะขายแหละ ไปดูกันครับ Mantle เอาไม่อยู่ น่าจะต้องเปลี่ยน mantle กับ hood ไม่ใช่ mantle มันชื่อ mantle เออ mantle mantle เอา mantle ออกเปลี่ยนเป็นเกราะ แล้วก็ hood นี่ เปลี่ยนเป็นอะไรดีวะ จริงๆอยากมีตังค์เยอะๆเหมือนกันนะ ดึงของในมอเลยจบ ที่เคยขายกันนะ สบายใจ เฮ้ย ร้านขายชุดเกราะอยู่ไหนวะ นี่ปะอ่า อ่า ไม่ใช่ ร้านนี้ อ่าฮะ มาดูกัน มัฟ โอ้ สามพันแปดเอง ไหวอยู่ ไหวอยู่ ชุดเกราะ อือหือ อืม สี่หมื่นเก้าเลยเหรอ สามห้า อันนี้กันเท่าไหร่ ห้าสิบห้า อืม ถือว่าแรงใช้ได้ เอาไงกันดี มีอยู่ สามหมื่นเจ็ด ก็คงต้องเวลต่อไปนะครับ หาตังไปสักระยะแล้วค่อยมาซื้อแล้วกัน กดเลสเอาก่อนไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการบริหารนิ้วมือไปด้วย คิดในแง่ดีเข้าไว้นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ อาจจะไม่มีสาระอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยดีกว่า มาเวลชิวๆให้ดูนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่พิสูจน์ได้ก็คือคนใน Ragnarok เซิร์ฟ Valkyrie นี้ ใจดีฮะ แจก buff ให้กันและกันนะครับ ถ้าขอนะ ถ้าเขาอยู่จอนะครับ ถ้าไม่อยู่ก็อาจจะแบบเออไม่ได้แจก อันนี้ก็เข้าใจครับ แล้วก็ อืม อะไรอีกวะ <laughs> หมดแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เออ เกือบลืม เกือบลืม ฝากติดตามคลิปอื่นๆของทาง Channel ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าผมเล่นเกมอะไรบ้างเนี่ย ก็กดดูที่หน้า หน้า Channel ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ติดตาม ติดตามกันเยอะๆนะ อ่า ไม่อยากจะบอกเลย <laughs> ไม่อยากจะบอกเลยนะครับ ไม่อยากจะบอกเลยว่าถ้าครบร้อยซับเมื่อไหร่มีของรางวัลแจกนะครับผม นี่ผมไม่อยากจะบอกนะฮะ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้เยอะๆนะครับ ขอร้องครับผม อยากต้องการกำลังใจอย่างยิ่งนะครับ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ